สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ รีวิวมีด Buck นะครับ ตัวนี้รุ่น Vantage Select นะครับ ซึ่งก็เป็นมีดราคาประหยัดของ Buck นะครับ แต่ไม่ใช่รุ่นที่ถูกที่สุดนะครับ ตัวนี้เป็นSelect Series ก็น่าจะเป็นเริ่มต้นอะไรประมาณนี้ มันจะมี Vantage ที่เป็นAvid นะครับ มี Vantage ที่เป็น Pro เป็นอะไร Vantage Pro เนี่ยเป็น CPM S35S30 นะครับ S30V เป็นพรีเมียมเลยแหละนะครับ ใบมีด แล้วก็ทรงก็มีทั้ง small แล้วก็ large ตัวนี้เป็น Vantage Select Small นะครับ ก็คือเป็นตัวเล็กนะครับ กล่องมาเย็นๆหน่อยเพราะว่าเป็นสต็อกเก่านะครับที่เก็บไว้ เทมาข้างในก็จะมีตัวมีดนะครับ แล้วก็ในนี้มี pamphlet หรือแผ่นพับบอกถึงรายละเอียดของการขอบคุณของ CEO นะครับ CJ Buck นะครับ CEO Chairman of Buck Knives อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นคำต้อนรับคำขอบคุณอะไรของเขา มีดตัวนี้ก็เป็นมีดขนาดเล็กนะครับ แน่นอนอยู่ในมือผมก็แทบจะหายไปเลยนะครับ มือผมก็ไม่ได้ใหญ่นะ ผมเป็นคนมือเล็กนะครับ โดย Vantage Series เนี่ย เท่าที่ผมเห็นนะครับ ก็จะมีรุ่นที่เป็นตัวเล็กกับรุ่นที่เป็นตัวใหญ่นะครับ แล้วเล็กกับใหญ่เนี่ยจะมีหลากหลายเวอร์ชันเลย จะมีเวอร์ชันที่เป็นด้ามสีดำแบบนี้นะครับ เป็น Glass Filled Nylon หรือว่าเป็น GFN นะครับ GFR ก็ได้ Glass Filled Reinforced Nylon อะไรเงี้ย แต่คือเป็นไฟเบอร์กลาสเติมใยแก้วเข้าไปนะครับ ในเนื้อไนลอนนั่นเอง ก็เป็นด้ามพลาสติกชนิดหนึ่งนั่นแหละ วัสดุสังเคราะห์นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นที่เป็นด้ามไม้นะครับ ด้ามไม้จะเป็นชื่อ Vantage Avid นะครับ Vantage เนี่ยแปลว่าข้อได้เปรียบหรือว่าแปลว่าได้เปรียบนะครับ ซึ่งก็เป็นชื่อเล่นๆของเขาที่เขาตั้งเข้ามานะครับ จะมีชื่อรหัสด้วยว่า Vantage เนี่ยเป็นรหัสอะไร เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังอีกทีถ้าไม่ลืม แล้วก็ขึ้นไปอีกก็จะเป็น Vantage Select รุ่นที่เป็น ใบ Serrated แล้วเป็นใบดำ แล้วก็ขึ้นไปอีกก็จะเป็น Vantage Pro ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นใบ CPM S30V นะครับ ซึ่งก็ราคาประมาณ 3,000 ต้นๆ กลางๆ อะไรประมาณนี้ ตัวนี้ราคาอยู่แค่พันกลางนะครับ ประมาณ 1,400 1,500 อะไรประมาณนี้ เพราะมันตัวเล็ก แต่ตัวใหญ่ประมาณพันปลายๆนะครับ ด้ามก็อย่างที่ผมบอกนะ เป็น GFN หรือว่า Glass Filled Nylon นะครับ สีดำ ไม่มีสีอื่นนะครับ เท่าที่ผมเห็น แต่จริงๆเขาอาจจะผลิตสีทรายสีอะไรมาด้วยมั้ง จริงๆผมอยากได้ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นมีด flipper ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นใช้นิ้วดันเข้าไปในรูนี้ก็ได้นะครับ ดันตรงนี้เวลาเปิดนะครับ เขี่ยออกมาแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดลองเขี่ยไม่กระตุกมือก็ออกมาแค่นี้นะครับ มันไม่ใช่มีดที่เปิดลื่นอะไรมาก ต้องใช้แรงเปิดนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ประมาณนึงแหละ พอได้อยู่ ตัวใบมีดนะครับก็ยาวประมาณ 2 นิ้วปลายๆ 2.7 2.8 2.9 นิ้วนะครับ อาจจะยังไม่ถึง 3 นิ้วซะทีเดียวนะครับ ขนาดใบก็จะประมาณ Spyderco Delica 4 นะครับ อาจจะสั้นกว่า Delica 4 อีก มีดตัวนี้ทำให้ผมนึกถึง Easy นะครับ หรือว่า รุ่นที่เรียกว่า Avispa ไม่ใช่ไม่ใช่ Zancudo นะครับ Zancudo คือยุงใช่ไหมตัวเล็ก Avispa มันจะยาวนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ใบนะครับ ไม่มีความยาวเยอะมาก แล้วตัวไม่ได้โตมาเป็นมีดขนาดเล็กนะครับ ส่วนใบมีดตัวนี้นะครับ ผลิตด้วย Stainless Steel 420 HC นะครับ หรือว่า 420 High Carbon เป็น Stainless Steel นะครับ ผิวที่ใช้ทำตัวนี้เป็น Tumble หรือว่าเป็นการใช้หินล้างหรือว่าเป็นแท่งโลหะเล็กๆนะครับ ในการกวนหรือว่าขูดขีดใบมีดให้ดูมีรอยแบบเหมือนรอยขูดขีดใช้งานอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นรอยที่ดู โทรมแต่ว่ามันก็ดูเท่ดีนะครับ บางคนเรียก Stone Wash นะครับ ก็แต่ว่า ของสำหรับ Buck เนี่ย Buck เรียกว่า tumbled นะครับ ก็คือเป็นการทำให้มันเป็นร่องรอยเหมือนการใช้งานผ่านมาเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าเวลาเราลูบดูเนี่ยไม่รู้สึกสะดุดมือหรือว่าไม่ได้รู้สึกสากอะไรเลย ผิวก็ขรุขระก็จริงนะครับ ในการมองนะแต่ว่าเวลาลูบแล้วไม่รู้สึกอะไร ส่วนการ grinding หรือการขัดคมมีดนะครับ ตัวนี้ใช้วิธีขัดที่เรียกว่า Hollow grind นะครับ แต่ว่าค่อนข้างสูงอยู่นะครับ สูงขึ้นเกือบถึง spine ด้านหลังเลย มีโลโก้ Buck อยู่ แล้วก็โลโก้ Buck ก็วิงวิงด้วยนะครับ มันจะเป็นรุ้งๆอะนะครับ แล้วก็จะมีรูสำหรับเปิดปิดมีด ซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งคนถนัดขวา หรือคนถนัดซ้ายในการเปิดทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ทรงใบมีดตัวนี้เป็น Drop point นะครับ Drop point Hollow grind Tumble นะครับ โอเคนะ สำหรับมีดตัวนี้ผลิตในสหรัฐนะครับ USA แล้วก็ชื่อรหัสรุ่นมีดตัวนี้คือ 340 นะครับ 340 มี proof mark เล็กๆ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนปีที่ผลิตของมีดตัวนี้นะครับ ไม่ใช่รุ่นนี้นะ คือตัวนี้เลยนะครับ บางทีรุ่นนี้ยังผลิตในปีหลังๆ ออกมา ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เปลี่ยนไปในปีที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับ เป็นรูปคล้ายๆตัว U นะครับ แล้วมีจุดอยู่ตรงกลาง โอเคนะครับ สำหรับตัวโครงสร้างมีดที่เป็นด้ามด้านในก็จะเป็น liner สแตนเลสนะครับ แล้วระบบล็อกตัวนี้คือ liner lock คือใช้ตัว liner หรือว่าโครงมีดด้านในเป็นตัวค้ำใต้โคนใบมีดให้มี การล็อกแบบนี้แล้วก็การจับถือนะครับ ส่วน flipper tab ตะกี้ที่ผมใช้ดีดมีดออกมาเนี่ย เวลาพับกลับเข้าไปจะเป็น flipper tab ตรงนี้นะครับ บางทีก็กางสุดบางทีก็ไม่กางมันอยู่ที่ความเร็วในการกางนะครับ นี่นะถ้าสะกิดลงมาถึงตรงเนี้ยนะครับ ลงมาถึงตรงเนี้ยมันก็จะกางแต่ถ้าแค่เขี่ยแค่นี้นะครับ มันจะไม่กางหรอกต้องพยายาม นะครับใช้แรงหรือว่าจะเป็นการสะกิดแล้วก็ใช้มือสะบัดช่วยข้อมือนะครับก็ได้ แต่ว่าผมว่าเปิดวิธีใช้นิ้วแจมลงไปแล้วดันแบบนี้นะครับ เป็นวิธีเปิดที่สะดวกที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดด้วยนะครับ ไม่หลุดมือแน่ๆนะครับ ดันมือซ้ายก็ดันได้ แต่ว่าจะดันยากนิดนึงเพราะตัว liner มันยื่นออกมาเยอะนะครับ มาบังรู อาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่สำหรับคนถนัดซ้ายนะครับ เปิดยากนิดนึง แนะนำให้ใช้ flipper tab นะครับ ช่วยแล้วก็ใช้นิ้วช่วย หรือว่าจะใช้วิธี flick ก็ได้นะครับ ช่วยได้แบบนี้ ด้ามเองก็จะมีลักษณะคือโค้งด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น contour ที่ดู ผมว่าเป็นมีดที่ดู clean เล่มหนึ่งเลยนะครับ มีการยึดไว้ด้วย Torx Key ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Buck อยู่บริเวณด้านซ้ายของมีดนะครับ ด้านโครง ส่วนส้นมีดก็จะบานออก แล้วก็จะมีคลิป Deep Carry นะครับ อยู่ด้านขวาติดตั้งมาเป็นแบบ Tip Up สามารถจะย้ายมาฝั่งด้านซ้ายได้ด้วยนะครับ แล้วแต่เราชอบเลย แต่เป็นแบบ Tip Up Only นะครับ แล้วก็การจับถือไม่ว่าจะเป็นการจับแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ใช้นิ้วโป้งจับด้านบนไม่มี jimping นะครับ แต่จับถนัดประมาณนึงแหละ มันตัวเล็กนะครับ หรือการจับ reverse ก็จับได้ดีด้วยนะครับ จริงๆ ผมอยากได้รุ่น large มากกว่า เดี๋ยวต่อไปจะสั่งซื้อแต่รุ่น large แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรเวอร์ชันอะไรจะรุ่น large อย่างเดียวนี้มันเล็กไปนะครับ small นี่ก็เป็น Buck นะครับ รุ่น Avid Select นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นของซีรีส์ Avid นั่นเองนะครับ สีดำธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ สวยดีนะครับ เป็นมีดขนาดเล็ก ก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่าใบมีดมันคุณสมบัติมันยังไง ก็ต้านสนิมประมาณนึงเก็บคมประมาณนึงไม่แพงมากนะครับ ลับไม่ยากอะไรประมาณนี้นะครับ Stainless 420HC นะครับ มันมี 440C มีอะไรด้วยนะครับ ก็ต่างๆกันไป แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นมีดพรีเมียมอะไรมากมาย ราคาพันกลางๆ เท่านั้นประมาณ1,300 1,400เท่านั้นเองนะครับ ซื้อที่ไหนก็สั่งซื้อออนไลน์เยอะแยะ Shopee Lazada เยอะแยะนะครับ แล้วแต่ช่วงแล้วแต่เวลา ลองไปดูกันเลยก็ได้นะครับ ถ้าชอบก็ตามกันไปล่ากันไปนะครับ Buck Avid Select Small นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.